สวัสดีครับแฟนสมาชิกของ Grid Start วันนี้มาแล้ว <laughs> ตามนัดเลยผมอยู่กับคุณเด็กนะครับปริเขตสืบสหการ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้องกลับมาคุยอีกรอบหนึ่งนะครับคุณเด็กวันนี้มาคุยแบบอลังการมากเพราะอะไรวะเพราะว่าคุณเด็กเนี่ยตอนนี้นำหน้าที่คือที่ปรึกษาของสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย
ครับ
อีกหัวหนึ่งก็จะเป็น
Tournament Director
ผู้อำนวยการเกี่ยวกับ
ครับผม
ทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับก็คือ
ใช่ครับ
World Series การแจกเจ็ตสกีซึ่งมันจะมี two in one อยู่ในงานนี้
ใช่ครับ
นะครับก็จะมีเจ็ตสกี World Cup แล้วก็ World Series ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
เมื่อเดือนกว่าๆนี่เราไปคุยกับคุณเด็กมาเรื่องของเจ็ตสกี ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าโอเคทุกอย่างเราจะจัดโครงการมาอย่างนี้เบอร์ไวโอ้โหเยอะแยะมากมายเราต้องย้อนกลับไปดู EP เก่าเราจะรู้นะครับแต่ว่าตอนนี้วันนี้บรรยากาศมานั่งอยู่เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่ผมต้องรีบมาหาคุณเด็กเพราะจะต้องมาคุยว่าเฮ้ยเขาประกาศมาแล้วนะสบค
ครับ
ว่าห้ามมีการจัดแข่งกิจกรรมอะไรเกิน50คน
ครับผม
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วอย่างนี้คุณเด็กมาจัดได้ยังไงผมก็งงมากเลยฉะนั้นต้องเอาคำตอบครับ
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
อย่างนี้ครับตอนนี้เราต้องยืนห่างกัน
ใช่เนี่ย คราวที่แล้วจำได้ไหมเราถอดแมสคุยกันนะยังพออนุโลมได้แต่ตอนนี้ไม่ได้เลย
นะครับ ครับครับ ครับแล้วก็เว้นระยะแล้วก็ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็คืออย่างนี้ครับต้องเรียนว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่เราให้ความสำคัญอันดับแรกเลยก็คือ
ครับเอาอย่างนี้เอางี้ก่อน
ครับ
วันที่เขาประกาศบอกห้ามจัดกิจกรรมในวันนั้นน่ะคนมันนักแข่งของคุณเด็กอ่ะ
ครับ
มาจากต่างประเทศนะมา state quarantine 14 วันแล้วนะ
ครับ
แล้วตอนนั้นตกใจแล้วคิดยังไงไหมว่าจะจัดต่อหรือไม่จัดต่อหรือจะเดินหน้าไม่เดินหน้า
คืออย่างนี้ครับคือเราได้มีการประสานงานกับทางสคบ
อืม
นะครับได้รับ
ครับ
อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
อืม อืมอืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ในที่สุดเนี่ยเราก็ ตัดสินใจที่จะใช้มาตรการที่จะห้ามมีผู้ชมเลย
ครับ
นะครับก็คืออย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
อาจารย์ทั้งหมดเนี่ยเราสร้างเสร็จหมดแล้วเราใช้เวลาเตรียมงานมามากกว่า1ปี
อืม อืม
นะครับ
อาจารย์คือตรงนี้ที่เรายืนนี่นะ
ใช่ครับเนี่ยครับแล้วก็จะมีป้ายนะครับ
เออ
ห้ามผู้ชมนั่งหมดเลยแล้วก็เราปิดล็อกอัฒจันทร์หมดเลยนะครับนั่นคือมาตรการที่
อืมอืม
เราร่วมแสดงความรับผิดชอบให้เห็นว่ากีฬาเจ็ตสกีเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องโควิดอันดับที่1เลยนะครับส่วนอันดับที่2เนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า
มันเป็นภารกิจที่อย่างที่คุณวิทิพูดนะครับว่า
ครับ
นักกีฬาทั่วโลกเนี่ย
อืม
ผ่านควอรันทีนมาหมดแล้ว
เออ
นะครับแล้วพร้อมจะแข่งขันแล้วแล้วก็มีจำนวนที่เราลดลงจาก
เออ
เป็นพันๆคนเนี่ยนะครับลดลงมาเหลือร้อยๆคนเนี่ยนะครับโทษที
ครับครับ คือไอโปรเจกต์ World Series เนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีนักแข่งเป็นพันคนเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
แต่ทีนี้เมื่อกี้คุณเอกบอกว่าต้องลดลงเพราะอะไร
ใช่ครับก็คือเนี่ยครับด้วย มาตรการเรื่องโควิดเราก็เลย
อืม
เน้นเฉพาะแชมป์โลกนะครับในรุ่นโปร
อืม อืม
ที่ให้เข้ามาแข่งขันได้เท่านั้น
คือตัดรุ่นออกว่ากันเนี่ยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับก็คือ แล้วมาตรการประเทศไทยเนี่ยก็เข้มข้นมากนะครับต้องขอเรียนอย่างนี้เลยคือ
ครับ ครับ
พอเราทำเนี่ยเราก็รู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือ
อืม
อยู่ดีๆนักกีฬาเดินทางเข้ามาไม่ได้นะครับ
ใช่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 
ต้องมีการประสานงานขออนุญาตทั้งสคบ
อืม
ประสานสถานทูต
ครับ
และสถานทูตประเทศไทยณฝรั่งเศสณประเทศนั้นๆเพื่อ
ครับ
ทำเรื่องของ การตรวจโควิด
ครับ
อย่างเข้มข้นก่อนเดินทางมา
ครับ ครับ
ทุกอย่างทุกขั้นตอนนี้คือเรียกว่า รัฐเรียกว่าโหดเคร่งครัดสุดๆใช่ครับใช่ครับ
เคร่งครัดและเข้มงวดมากอืมอืมอืม
จนเราเองก็เชื่อว่านี่ก็คือมาตรการที่เราก็ใช้อย่างกับนักกีฬาอย่างเต็มที่ส่วนนักกีฬาไทยเองเนี่ยคือต้องมีการตรวจโควิดทุกคนหมดเลย
เออเออ ครับครับ
ถึงจะมาเข้าร่วมแข่งขันได้
ครับครับ
คราวนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืมอืม
ก็จึงหายห่วงแล้วครับ
อืมอืม
ในแง่ของผู้ชมไม่มีเลยนะครับปิดหมด
ครับ ครับ
ในแง่ของนักกีฬาผ่านควอรันทีนมาหมดแล้ว
ครับ
นักกีฬาไทยทีมแข่งไทยตรวจโควิดมาด้วย
ประกาศนะครับประกาศครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
นักกีฬานะครับที่
แล้วพอเวลาลงแข่งอย่างนี้ครับ
ชนะเลิศนะครับในอันดับที่6ถึง
เขาจะแข่งกันคนละลำกัน
10 ใน 4 รุ่นเมื่อสัก
อืม
นะครับ
ครู่นี้นะครับ
เจตสกีอยู่คนละลำกัน
นักกีฬาที่ได้รับรางวัล
มันไม่ได้มา ขี่ใกล้ๆติดๆกันเนาะ
ชนะเลิศอันดับ 6ถึง 10นะครับ 4รุ่นเมื่อ
ใช่ใช่ไม่ได้มีการมา อยู่
เออ
สักครู่นี้นะครับ
ติดกันนะครับอยู่คนละลำ
ครับ
ให้
กันแล้วก็
มา
ลำรุ่นหนึ่งเนี่ย
เหรียญรางวัลนะครับที่บริเวณชั้น2นะครับ
ไม่เกิน10 คน
อืม
กองอำนวยการอาจารย์แกรนแสนครับ
เสร็จแข่งเสร็จก็ไปเลยแยกย้ายไปแยก
นักกีฬาที่ได้รับ
อืม
ย้ายไป
รางวัล
อืม
อันดับ 6ถึง 10 4รุ่นเมื่อสักครู่นี้
ธรรมชาติของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
ที่ได้มอบรางวัลไปนะครับ
นะครับเราก็เลย ปรับแผนแล้วก็เปลี่ยนเป็นการถ่ายทอดสดแล้วก็
ให้นักกีฬาหรือว่าตัวแทนครับ
เออ
ร่วมรณรงค์นะครับให้
มารับ เหรียญ
อ่า
รางวัลเกียรติยศนะครับที่
ผู้ชมอยู่
ชั้น
อ่า
บ้านและ
2
ครับ
ดูจากทางบ้านมา
อาจารย์แซนบริเวณกองอำนวยการชั้น 2นะครับ
เฮ้ย คุณเอฟ
ได้นะบัตรนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณครับ
ริมหาดที่จัดเนี่ยมันริมหาดจอมเทียนนะ
ครับผม
โอ้โหมันยาวเป็นแนวเลยแล้วคนมันมาคนก็เข้ามาได้ทำไมแล้วมันแล้วคุณเด็กทำยังไงไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา
ครับผม ก็อย่างที่คุณประทีปเห็นนะครับก็คือเรามีการล็อก
ครับ
โซนหมดเลยครับ
ครับ
โซนการจัดการแข่งขันตั้งแต่โซนก่อนหน้า อัฒจันทร์นะครับ
ตรง grandstand ตรงนี้เราเรียก grandstand แล้วกันนะฮะอืม
ใช่ครับการแข่งขันล็อกหมดเลยครับแล้วก็ห้าม
ครับ
ไม่มีผู้ชมแล้วก็มี รปภ
ครับ
นะครับรวมไปถึง อาสาสมัครเนี่ย
ครับ
ในเรื่องสาธารณสุข
อืม
เข้ามาช่วยดูแลทุกจุดเลยครับ
อ่าฮะ
คือที่เห็นตอนแรกคือที่เข้าไม่ได้
ผมเข้าไม่ได้อันนี้เรียนตรงๆผมเข้าไม่ได้ผมก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรผมก็โทรศัพท์หาเลขาคุณเด็กคุณเด็กไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปเอง <laughs> อันนี้ก็ไปบอกผมด้วยนะว่าเขามีพิธีการยังไงพอมาเข้าไม่ได้จริงๆครับ
ครับ
เขาล็อกข้างหน้าเลยนะฮะ
ก็คือเขาจะไม่อนุญาตให้เข้าเลย
พื้นที่ยาวไหมเนี่ยจากเนี่ยใช้พื้นที่เท่าไหร่
จริงๆแล้วสำหรับพี่นักกีฬาเนี่ยเราพยายามใช้พื้นที่ให้เยอะหน่อยเพราะว่า
อืม
ก็นักกีฬาก็จะได้เหมือนกับสบายๆนะครับแล้วก็แต่ละทีมซ่อมเรือเสร็จก็อย่างเหมือนรถแข่งนะครับก็คือทีมใครทีมเขา
ครับ ครับ เออเออเออ
เขาก็จะเรียบร้อยเขาก็แยกไป
อืมอืม
พื้นที่ก็ประมาณสัก 300-400 เมตรแหละครับประมาณ
300-400 เมตรกั้นยังไงอ่ะ
เรามี barricade กั้นหมดเลยครับมีแนวของ barricade แบบนี้ครับ
ครับ
กั้นเป็นแนวทั้งหมดเลยครับรอบหมดแล้วก็มีรปภเฝ้าทุกจุด
ผม อ๋อกำลังจะถามเลยว่าผมจะมุดได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
มีรปภเฝ้าทุกจุด
อ๋อเพราะอะไรเพราะว่าต้องเข้าออกทางเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับปีหนึ่งเข้าออกทางเดียวปีหนึ่งเข้าออกทางเดียว
อืม อ๋อเนี่ย
นะ
อ่ะคือที่ผมจะพูดต่อนี่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ผมเนี่ยทำงานอยู่กับคุณเด็กเนี่ยตั้งแต่ในรุ่นยุคแรกๆกันเลยอ่ะ
ครับไม่สัก
อัฒจันทร์นี่ปกติคนต้องนั่งเต็มเลยนะ ใช่ไหมคนต้องนั่งเต็มเลยนะแล้วเอาจะอัฒจันทร์มาตั้งทำไม
ใช่ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าอย่างที่เห็นถ้าเราเห็นภาพการโฆษณานะครับ
ครับ
ปกตินี่คือล้นเลยครับผู้ชมจะล้นสนามหมด
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็นี่จะมีชาวต่างประเทศเนี่ย
ใช่ครับ
ที่อยู่อาศัยในเมืองไทยเนี่ยมาต่อคิวข้างหน้ากันมา
อยู่ที่พัทยาเนี่ยอืม
แต่เราไม่อนุญาตให้เข้าหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ก็เลยเป็นมาตรการ
อืม
ว่า เรามีความเข้มข้นสูงครับเพราะเราสิ่งที่ ทั้งหมดทั้งมวลคือเราต้องรับผิดชอบต่อเรื่องโควิด
คุณเด็กบริเขตบอกผมบอกว่าพี่ทีพครับโทรไปหาเลย
ครับ
ผมปรับรูปแบบ
ครับ
ปรับรูปแบบคือปรับยังไงอ่ะเอาเมื่อกี้อธิบายแล้ววิธีการเข้าการออกใช่ไหม
ครับ
ปรับรูปแบบแล้วคนจะดูอ่ะแล้วผมจะดูอ่ะเนี่ยเอาใครดู
ครับ
Grid Start อยู่เนี่ยบอกอ้าวงั้นเดี๋ยวจะมาดูหน่อยว่าถ้างั้นมาเข้าไม่ได้แล้วเอาละสิถ้างั้น
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับก็
ครับ
เราปรับรูปแบบก็คือเป็นการถ่ายทอดสด4ทางเลยนะครับก็คือ
ถ่ายทอดสดนะ
ครับผมอันแรกก็คือ True Vision
โอ้โหใช่ครับครับ
นะครับ2 วันเต็มนะครับเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับตั้งแต่เช้า9โมงเช้าถึงเย็นเลย อันที่2คือมี live stream
Live streaming
streaming นะครับ
เข้าไปที่เพจไหนที่ดูผ่านหน้าจอ
worldcup.com นะครับ
อ๋อ
jetskiworldcup.com
worldcup.com ครับ
นะครับก็ชมกันได้แล้วโดยเฉพาะโปรเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้จะแข่ง Moto 2ปรากฏว่าแอบเล่านิดหนึ่งปรากฏว่าเมื่อเช้านักกีฬาไทยพ่ายไปแล้วนะครับในรุ่น
ครับ
เรือใหญ่สุด
ครับ
เดี๋ยวลองมาเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันมากๆคือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการทำ Facebook ก็คือตอนนี้มันเป็น New Normal คุณประทีป
ครับครับ
ทำ Facebook แล้วก็ส่งแชร์ไปหมดเลยเขาบอกว่าให้ชาวญี่ปุ่นรวมใจกันเชียร์นักกีฬาของเขา
โอ้
เป็นอย่างนั้นไปแล้วพี่คือมันเป็นยุค
โอ้ไม่ต้องมาที่นี่แล้วเชียร์กันตรงนู้นเลย
New Normal นะครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เป็น Final Moto นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดทั้งช่อง
ครับ ครับ
5 แล้วก็ช่อง 9 ใช่ครับ
พูดง่ายๆคือพรุ่งนี้ big match big match เดี๋ยวก่อนจะคุยต่อเขากำลังทำอะไรครับข้างหลัง
ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่นการแข่งขันที่เป็นรุ่นการแข่งขันทดสอบครับเป็นเรียกว่า Jet Surf
Jet surf
Jet Surf ก็คือเป็นเหมือน surf นะครับแต่ว่าเป็นเครื่องยนต์เจ็ต
ครับ เออฮะ
เป็นกีฬาใหม่ครับ
โอ้
เนี่ยครับที่กำลังแข่งขันกัน
มันไม่มีแบบนั่งแบบมอเตอร์ไซค์นะมันจะเป็นแบบยืนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เอา
แล้วเนี่ยครับอย่างที่เห็นคือนี่ขนาดเป็น
ครับ
jet surf ซึ่งลำเล็กนะฮะ นักกีฬาก็ต้องแยกกันอย่างเงี้ยครับคนละนี่ผู้ชมจะเห็นภาพชัดเลย
อืม ครับครับนี่ให้เห็นเลยนะ
ครับ
อยู่ใครอยู่มันว่างั้นเถอะแต่นั้นผมถึงได้ตั้ง
ครับ และนักกีฬาก็มีหมวกกันน็อก
ผมถึงต้องมาตั้งคำถามคุณเด็กไงว่ารีบมาหาเขาเพื่อจะมาถามเขาว่าเฮ้ยคุณจัดได้ยังไงก็ในเมื่อสบคประกาศแล้วว่าห้ามเกิน50คน
ครับ
แล้วเมื่อกี้เราฟังอธิบายโดยคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เลยมาคุยเรื่องรูปแบบแล้วเพราะตอนนี้หลายคนก็ถามว่าเอ้าช่วงท้ายๆเนี่ยพี่ประทีปช่วยถามคุณเด็กให้หน่อยพวกผมจะมาดูกันยังไงตอนนี้ก็คือมาดูไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ ครับมันดูไม่ได้แล้วครับ
ต้องดูผ่านช่องทางเมื่อกี้เริ่มต้น ก็คือ
ก็คือTrueVisions Live Stream
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้า 10 โมงเช้า
ครับ
10 โมงครึ่งนะครับททบ
ครับ ครับ ครับ
5 หมายเลข1 นะครับ
ครับ
แล้วก็บ่าย2โมง
ฮะ
Final Moto
ครับ
อสมทMCOT HD
อือฮึ
ตั้งแต่บ่าย2ถึง4โมงเย็น
ที่คุณเด็กพูดอ่ะ แล้วช่องฟ็อกช่องยูโรสปอร์ตอะไรพวกนี้ยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่ครับก็หลังนี่คือ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
เป็นหนึ่งในภารกิจด้วยนะครับคุณประทีปคือ
อืม
หลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าภารกิจเราบางคนคิดว่าแข่งจบก็คือจบไม่ใช่นะครับนี่คือ
อืม
เรากำลังได้สร้างโอกาสในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
ครับ ครับ
ไปสู่ Fox Sport
อืม
Eurosport
ยูโรสปอร์ตครับ
แล้วเขาให้เราขึ้นแพลตฟอร์มจาก Eurosport 2เมื่อปีที่แล้ว
ครับครับ อืมอืมอืม
ขึ้นมา Eurosport 1 เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของลิขสิทธิ์กีฬาไทย
ครับ เพราะมันต้องมีคนดูเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ฮะ
155 ล้านครัวเรือนครับ ประมาณ 500 ล้านคน
อย่างน้อยผมว่าธงชาติไทยก็ได้เห็นแล้ว
ครับ
ใช่ไหมธงชาติไทยต้องได้เห็นแล้ว
นี่แหละครับก็เลยเป็นภารกิจว่าเราเนี่ยจะต้องทำการ ทำไฮไลท์ให้ได้
อืมอืม
เพื่อนำไปออกอากาศเพื่อไม่ให้เสียโอกาส
อืม
แล้วก็เป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของกีฬาไทยในยุค New Normal ที่จะเข้าถึงคนทั่วโลกผ่านสื่อนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ นักแข่งไทยที่จะลงชิงแชมป์โลก มีกี่รุ่นครับ
4รุ่นนะครับที่สำคัญที่ไฮไลท์เลยนะครับก็คือเริ่มประมาณบ่าย2โมงตรง
ครับ บ่าย2 โมง
นะครับ ก่อนหน้าน่าจะมีรุ่น Pro-Am
ครับ
นะครับแต่ว่ารุ่นที่ไฮไลท์4รุ่น
ครับ
นะครับ เริ่มต้นที่รุ่นแรกคือโปรสกี
ครับ
สกีนี่จะเป็น
โปรสกีตัวยืนนะตัวยืนอืมอืม
ฝรั่งเศส แชมป์โลก4สมัยจะเจอกับผู้ท้าชิงชาวเบลเยียม ซึ่งปรากฏว่าผู้ท้าชิงชาวเบลเยียมเนี่ยชนะไปแล้ว moto แรกมาเชียร์กันดูแล้ว
เออ แข่งทั้งหมดกี่ moto ครับ
4ครับ
ความหมายคือต้องเอาคะแนนมารวมกันถึงจะได้เป็นแชมป์โลกนะแต่ตอนนี้
ใช่ครับ ก็คือฝรั่งเศสแพ้ไปแล้วนะครับก็ทำท่า
ละหนึ่ง โอ้
บัลลังก์แชมป์สั่นนิดนึงแล้วก็มีการเชียร์จากทั่วโลกเลยนะครับ
เออเออเออ
ตัวที่2ก็คือสปอร์ตเบ
สปอร์ต
สุภักนำอยู่แล้วก็ญี่ปุ่นตามมาเป็นแชมป์เจ้าของตำแหน่งใช่ครับ
สุภักดิ์สิทธุระ อ๋อลูกของพิเชษ
เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย
นี่รุ่นอะไรนะรุ่นอะไร
โปรสปอร์ตครับ
เอาต้องเชียร์ต้องเชียร์
ตามมาเป็นที่ 2เราไทยที่1นะครับญี่ปุ่นที่ 2ส่วนรุ่นเรือนั่ง
อืม ครับ ครับ
1,100 ซีซีอันนี้เป็นคนไทยทั้งคู่
โอ้โหเครื่อง1,200
เพราะรุ่นนี้ 1,100 ครับเพราะว่าคนไทยเขายังแข็งแกร่งแล้วก็สุดท้ายครับ
อ๋อเพิ่ม1,100เหรออ๋อ อืม
เมื่อสักครู่ญี่ปุ่นคว้าชัยชนะไปในรุ่นเรือยักษ์แล้วก็คนไทยเป็นที่2เพราะฉะนั้นติดตามชมแล้วก็อยู่บ้านครับติดตามเชียร์แล้ว
ครับ ครับ ฮะ
พวกเราจะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับที่สนามแข่งโดยมาตรการสูงสุด
ส่งภาพไปให้ดูถึงบ้านเลยอย่างดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือวันนี้แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
เช่นเดียวกันครับพวกนี้เช่นเดียวกัน
สี่รุ่นเหมือนกันเดิมใช่ไหมก็ต้องตามลุ้นสี่รุ่นอีกแหละใช่ไหมเอ้าถ้าอย่างนี้
ใช่ครับสี่รุ่นนี้ครับ ใช่ครับ
หลังจากจบงานนี้ไปแล้วเนี่ยจะตามดูที่ไหนมีเทปบรรยากาศกันอะไรไหม
ก็จะมีเทปบันทึกภาพออกอากาศทางช่อง 3 นะครับ
ช่องสามนี่แน่นอนแล้วเราเคยตามดูกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเลยได้เห็นภาพลักษณ์กันเอาแล้วนะไม่ต้องมาแล้วรู้กันอยู่นะว่าเขาตรวจเข้มเฮ้ยตรวจเข้มจริงๆ ผมบอกได้เลยเนี่ยตลอดแนวนี่นะเดินทะลุกันไม่ได้นะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหนี่เดินกันเนี่ยเดินขึ้นมาปีนขึ้นมาแจกของผู้ชม ตอนนี้ไม่มีเข้าออกนี่ทางเดียวครับถ้าไม่อนุญาตไม่มีขอโทษนะครับไม่มีบัตรนี้นะครับเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อีกเดินก็ไม่ได้วุ่นวายก็ไม่มีนักกีฬาในข้างด้านหลังนะฮะที่เห็นอยู่นะก็คือ
ครับ
ไอ้โพเดียมรับรางวัลใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ผม
เปลี่ยนมาเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ
ครับแล้วก็ถ้าเป็นแชมป์ World Series จะรับทางด้านบนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงได้เห็น
อ๋อบนจอนู่นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับรุ่นโปรนะครับรุ่นโปร
รุ่นโปรพรุ่งนี้ดูเขาจะไปยืนรับรางวัลบนข้างบนนู้นนะครับแต่การรับรางวัลตรงนี้ เขามีพิธีมอบไหมหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นพิธีมอบค้รับแต่ว่าก็เว้นระยะเหมือนเดิม
โอ เว้นระยะเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเอาละ
นะครับ ก็แต่ผมขออนุญาตนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับสำหรับอาสาสมัคร
ครับ ครับ
เมืองพัทยา
ครับ
สาธารณสุขเมืองพัทยา
อืม
ที่ก็ มาช่วยทำให้ทัวร์นาเมนต์มีความเข้มข้นอย่างสูงในการ
ครับ
ปิดสนามแข่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยดูแลระยะห่างรวมกับ
ครับ
staff เราแล้วก็เมืองพัทยาทุกภาคส่วนเรียกว่าร่วมมือกันครับคุณประทีป
อื มอืม
เพราะว่า เราอย่างที่เรียนฮะพอผมอยากจะสรุปว่าเราให้ความสำคัญกับโควิดเป็นอันดับที่หนึ่ง
อืมอืม
อันดับที่สองคือในเมื่อชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไป
ครับครับครับ
นะครับก็ แล้วทุกอย่างมันมาเรียกว่าสุดทางแล้วนะครับคือนักกีฬาทุกอย่างมาหมดแล้วแล้วเพลินว่าอย่างที่เรียนว่ากีฬาเรามีใส่หมวกกันน็อก
อืม ใช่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  ครับ
อยู่คนละลำกันรุ่นหนึ่งแข่งไม่เกิน10 คนนี่คือเหตุผลที่คุณประทีปถาม
และอีกตัวด้วยก็คือมันไม่ได้อยู่ในห้องแอร์
ใช่ครับ
แดดทั้งนั้นเลยเนี่ยร้อนๆเนี่ยยืนเนี่ยผมคุยกันเนี่ยเปียกหมดเลยเนี่ยเปียกกันหมดเลยอันนี้นะครับอันนี้ด้วยครับ
ครับผม
เอาละถึงช่วงสุดท้ายแล้วถามต่อเลยคือว่าจะได้แบบนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจบงานนี้ไปเนี่ยภายในอาทิตย์นี้จบเลยนะ
ครับผม
พอจบเสร็จปั๊บก็คือจบแต่ขอโทษนะครับฤดูกาลการแข่งขันเจ็ตสกีโปรทัวร์ในประเทศไทย มันยังมีให้เราดูกันอยู่นะใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
มียังไงบ้างครับเดี๋ยวขอ detail
ก็คงต้องรอทางรัฐบาลนะครับที่ประกาศความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าก็คงจะเริ่มต้นประมาณราวๆมิถุนายน
ครับ มิถุนา
นะครับอาจจะต้องเลื่อนไปนิดนึงประมาณมิถุนายนใช่ครับถูกต้องครับ
ก็ดูสถานการณ์ใช่ไหมฮะอ๋อแต่มีแน่นอน
มีแน่นอนแล้วก็แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นต้อง
มีแน่นอน
ฟัง รัฐบาลนะครับให้อนุญาตนะครับก็จะจัดการแข่งขันครับ
ครับ ก็ดูสถานการณ์กันนะครับตอนนี้เราต้องช่วยตัวเองกันก่อนนะครับอย่าไปช่วยอย่าไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะครับเอาตัวเองก่อนนะครับใส่แมสล้างมือพยายามห่างกันอย่างเงี้ยพยายามไว้นะครับแล้วก็
ครับผม
ที่ชุมชนที่แบบคือคนเยอะๆก็อย่าเข้าไปวุ่นวายแล้วกันนะครับเจตสกีวันนี้รายการนี้รายการใหญ่ของโลกเลยครับมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับโดยคุณปริเขตสืบสหการนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการของทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมเจ็ตสกีไทย TJSBA Thailand นี่แหละครับซึ่งวันนี้เรามาคุยกันตรงนี้เพราะอยากให้คนไทยได้รู้ว่า มันจัดกันได้ยังไงวันนี้รู้แล้วครับมันเป็นเบอร์14 วันเขามากักตัวรออยู่แล้วอยู่ดีจะประกาศยกเลิกก็ไม่ได้ใช่ไหมและขณะเดียวกันก็ถ้าจะจัดก็จัดให้มันอยู่ใน safety zone อย่างเงี้ยที่เราเห็นกันอยู่
safety สูงสุดครับผม
ครับ ให้กำลังใจคุณปริเขตนะครับแล้วก็ผมหวังว่าเราคงคนไทยทุกคนนะครับจะได้เห็นรายการดีๆอย่างนี้กลับมาที่เมืองไทยอีกทีในยุคที่โควิดปกติเลย
ครับผม
นะครับคุณเด็กมีอะไรจะส่งท้ายกันหน่อยไหมครับ
ก็คงจะ ก็ เข้าใจนะครับถึงสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายก็ลำบากนะครับเราเองก็ลำบากแต่ว่าผมคิดว่า
อืม ครับ
ในส่วนของกีฬาเจ็ตสกี
ครับ
ก็คงพยายามที่จะค้ำยันสถานภาพของการเป็นผู้นำโลกต่อไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะ
อืมอืม
นำเข้าเงินตรานะครับ
อืม
เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าง ต้นปีนี้ปลายปีนี้นะครับธันวาคมต่อมกราคมปีนี้ถ้าหากว่าสถานการณ์โควิดคลี่คลายเราเชื่อมั่นว่า
อืม ครับ อืม
เราจะสามารถนำเข้านักกีฬาทั่วโลกนะครับประมาณ
อืม
3-5,000 คน
อืม
มาสร้าง มูลค่าทางเศรษฐกิจมาสร้างเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย
เพราะว่ากีฬาเจ็ตสกีก็เป็นกีฬา อาชีพของกกทด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วปรากฏว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้
อืม
เจ็ตสกีเนี่ยผลิตเพื่อการส่งออกแล้วเป็นอุตสาหกรรมกีฬาที่ เริ่มต้นส่งออกแล้วผลิตคนไทยผลิตทั้งลำรุ่นเมื่อก่อนช่วงนี้
อืม เออใช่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 
บอร์ด GTR 1 นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าเรื่องดีๆเนี่ยมีมากมายแต่ว่าเราต้องระวังโควิดเป็นอันดับแรกนะครับครับผม
อื มอืมโอ้โหวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันรับรู้แล้วว่ารายการ World Series World Cup ที่มันอยู่ในประเทศไทยคนนี้แหละครับเป็นผู้ เขาเรียกอะไรจินตนาการและสร้างสรรค์จากวันนั้น20กว่าปีที่แล้วจนวันนี้แล้วจะมีเดินหน้าต่อไปเป้าหมายที่เขาบอกเลยครับ ทำยังไงก็ได้อยากให้ธงชาติไทยไปอยู่ในยูโรสปอร์ต1ใช่ไหมครับ
ครับผม
150 ล้านคนนะ
ครับผม
ได้เห็น เราจะได้มีโอกาสคุยกับคุณปริเขตอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ บรรยากาศที่อยู่ด้านหลังกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันต่อแล้วนะครับในช่วงบ่ายอย่าลืมเชียร์คนไทยนะครับเข้าไปที่ เมื่อกี้ที่บอกอะไร worldcup.com นะครับเข้าไปเชียร์คนไทยนะครับสตรีมมิ่งเขาไลฟ์สดกันที่นั่นนะครับวันนี้ขอบคุณยางรถจักรยานยนต์
worldcup.com ใช่ครับ
IRC โซ่ DID นะครับที่ออกทุนให้ผมเดินทางมาหาคุณเด็กแล้วก็ไปทำงานทุกๆสัปดาห์ในนามของ Grid Start ถ้าวันนี้คุณพลาด นะครับการติดตามข่าวสารจาก Grid Start นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้รับเช็คกำจัดจาก สนามวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วสัปดาห์หน้าไปที่ไหนอย่าลืมเด็ดขาดสนามหน้าหญิงล้วนเป็นเรื่องราวของหญิงล้วนมอเตอร์สปอร์ตของผู้หญิงทั้งนั้นเลยพรุ่งนี้สัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณเอกนะครับปริเขต
สวัสดีครับ
สืบสาการนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวีย